계속 운전만 해.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ครั้งนี้แฮนมีแฮนเด อีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งเราก็กลับมา reaction ในรถอีกแล้ว เพราะว่าเป็นเอ่อเรียกว่าเป็น special clip เป็นวาระวิถีโอกาสที่พิเศษ เพราะว่าฉันกับไอได้โคจรมาเจอกันจริงๆว่าโคจรเลยนะ เหมือนแบบดาราดังแบบว่า นานๆทีจะมาเจอกันอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เรามาเจอกันเพราะว่าเราจะมาทำ reaction stage จากรายการ Queendom ค่ะ ซึ่งเราสองคนก็ได้ทำไปตั้งแต่ช่วงตอนรอบ opening แล้วใช่ไหมเธอ แล้วก็มีคนมาด่าด้วยเนาะก็ ค่ะ ซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบที่รอบรอบสองแล้วเธอ ถ้าไม่นับรอบ opening นะ คือรอบที่สองก็คือรอบสลับเพลงนั่นเองนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าคุณเบมิกาไม่ได้ติดตามรายการนี้เลย ดูแค่รอบ opening แล้วก็ดูโชว์แม่คินไม่ ดูโชว์แม่ดำเฉยๆ เออแล้วนางก็ชอบด้วยอะไรแบบนี้ ซึ่งฉันก็ลากมาเพื่อที่จะได้ดู reaction รอบสลับเพลงด้วยกัน ซึ่งรอบสลับเพลงเนี้ยก็คนชนะได้เป็นคนเลือกก่อนก็คือไฮโยริมเป็นคนเลือกนางก็คือเลือกสลับเพลงกับลูน่า
อืม
ซึ่งก็นะเอาเพลงเอ่อ So What มา I'm so bad ตึ๊ดตึ๊ด I'm so bad ตึ๊ดตึ๊ด I'm so bad ตึ๊ดตึ๊ด I'm so bad งง ของเพลงลูน่าน้อยแน่ๆ มาถ่ายที่ไทยด้วยเพลงนี้ เออใช่
อืม
แล้วส่วนลูน่าเอาเพลง Shake It ของซิต้าไป เออใช่ ฉันก็ดีใจนะได้เพลงซิต้ามานะ ส่วนวงต่อไปก็จะเป็นเอ่อ บี บี จี บี บี จี ก็สลับกับอูจูซนยอ ซึ่ง บี บี จี เลือกเพลง Unnatural มา
อ๋อ
Unnatural Way ใช่ เอาเพลงนี้ ส่วนอูจูซนยอเนี่ย เอาเพลงนันนันนันนาบิเลนะเอาเพลงนี้ไป
อ๋อ
เออใช่นะคะ ส่วนสองวงสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Kep1er กับ Brave Girl ซึ่ง Kep1er เนี่ยได้เพลง Pool Party ไปของ Brave Girl Pool Party ซึ่งเอาจริงๆ Pool Party เป็นเพลงที่ฉันชอบมากแบบติดอันดับ สี่ เพลงประจำปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่ฉันชอบเลย แล้วก็ Brave Girl ได้เพลง Mask ของวงมา ก็คือเป็นเหมือนเพลงรอง title อีกเพลงหนึ่งของ
อืม
Kep1er เพราะว่าเอาดาดามาโชว์แล้ว เอาเพลงในบ้างมาโชว์แล้วก็เหลือ อันนี้อย่างเดียวได้ข่าวว่าพี่สาวแกถ้าจะ cover เพลงชายก็จะแปลกๆหน่อยเพราะแบบน่ารักมาก energy ล้นเยอะอะไรแบบนี้เออซึ่งแกทำไม่ได้แล้วเพราะพวกพวกเจ๊ก็ สามสิบ กันแล้วนางก็เลยเอาเพลง Mask มาแทนนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราไป reaction กันเลยดีกว่าว่าเซเนีย เดี๋ยวจะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งเก็บตัวแม่ไปก่อนนะ ไปดูของสาวกล้ากับ Kep1er กันต่อดีกว่า ก็เป็นศึกประชันเพลง B-side กันว่าจะเอา represent ออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปขอเรื่องมันที่ Pool Party ก่อน ก็เป็นเพลงที่ฉันค่อนข้างรู้จักดี แบบฟังบ่อยมาก เออก็ค่อนข้างคาดหวังกับน้องๆ ส่วนของ Brave Girls เอาเพลง Mad มาฉันอะฟังน้อยมาก พูดตรงๆว่าตอนปล่อยวรดามาครั้งแรกเพลงตอนเดบิวต์อะฉันฟัง Mad น้อยมากเหมือนฟังครั้งเดียวมั้ง แล้วพอรู้ว่า Brave Girls มา มาเอาเพลงนี้มา cover ฉันก็พยายามฟังให้บ่อยๆ เพื่อที่จะได้เอามาเปรียบเทียบว่าเออมันมันต่างต้นฉบับยังไง เพื่อที่จะแบบ ไม่ใช่ว่าเออไม่ฟังเพลงมันเลยแล้วก็มาดูอันนี้นึกออกไหมมันทำการบ้านมานิดนึงก็เดี๋ยวไปดู Pool Party Everybody กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรไปค่ะ let's go สำหรับฉันเอาเริ่มจาก Kep1er ก่อนดีกว่า Kep1er ฉันรู้สึกว่าเพลง อาจจะเบาไปนิดนึงหมายถึงว่า หมายถึงว่าใน
อ๋อ
mood ของถ้าถ้าเอาไปเทียบต้นฉบับมันก็อาจจะแอบมีมีความเบาอยู่ประมาณนึงในเรื่องของการ mix เพลงใหม่ แต่ว่าชอบใน storyline ที่แบบใช้มันมีความเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ความเป็นแบบ
อืม
ละครเวทีเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวหยุดแล้วก็ชอบ prop ที่เอามาด้วย เพราะว่า ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างนั้นว้าวมากนะ
เออ
เออว้าวจริงอีอีอะไรนะลูกโป่งมาดูอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เออปะ
สัก something สักอย่างเออนะว้าว
เออบาร์ด้วยบาร์
เออใช่ใช่ใช่มีความซึ่งในเพลงอ่ะมัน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 ไปถ่ายเพลง Pool Party อ่ะไปถ่ายในลานลานลานโบว์ลิ่งกันเธอมันก็จะ
อ๋อ
มันก็จะมีแบบอีบาบาอะไรพรรค์นั้นอยู่ในในลานนั้นด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างใช้คอนเซปต์ได้ตรงคอนเซปต์เหมือนกันในเรื่องของ Kep1er นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละแอบรู้สึกว่าพอไปพอเป็น Kep1er ไปทำอ่ะมันก็เลยเป็นเป็นแบบดูเป็นสดใสไปเลยดูแบบน่ารักไปเลย
อืม
ก็ถือว่าตรงคอนเซปต์วงเลยมั้งสำหรับฉันนะนะเออใช่ตัวตัวบ้านในส่วนของ
อืม
Kep1er
ฉันว่าโอเคนะฉันก็ชอบนะเธอแบบมันดูน่ารักสดใสดี
เออใช่ไหมเออสดใสน่ารักแล้วก็ดูมีความเป็นเป็น
อืม นั่นแหละ
musical จริงพอมี part หยุดพูด แล้วก็เข้าร้องอะไรแบบนี้ แล้วก็หยุดแล้วก็ร้องต่ออะไรแบบนี้ เออใช่ พูดอะไรแบบนี้หลายรอบแล้วนี่ อ่ะต่อกับพี่พี่สาวกล้าฉันน่ะเห็นคนอวยกันเยอะแต่สำหรับฉันน่ะแอบรู้สึกว่าเบา เบาแบบ เบาใจหาย <laughs> ไม่รู้แต่ฉันฉันอาจจะจับอะไรอาจจะจับอะไรได้ไม่เยอะมั้ง แต่ว่าถ้าเทียบกับเพลงต้นฉบับฉันแอบรู้สึกว่าอันเนี้ยเบามากถึงแม้ว่าจะ mix มาเป็นให้มันดูเป็นดนตรีกลางๆ แล้วก็โชว์แบบ performance โชว์ร้องแบบ
อืม
ไปเลย แต่ยังแอบรู้สึกว่ามันเบาอ่ะไม่รู้อ่ะทำไมอ่ะหรือฉันคาดหวังมากกว่านี้วะไม่รู้นะเพราะฉันเห็นคนอวยกันเยอะไงฉันก็เลยแบบอุ้ยพี่สาวกล้าทำโชว์น่าจะประทับใจฉันแน่แต่ก็อาจจะแบบยังเบาอยู่ อืมในมุมของฉันนะ
อืม
แต่ว่าเพลงอ่ะมันมันถ้าไป mood นู่นเลย มันจะมีความเป็น vogue ความเป็น อี ดี เอ็ม อยู่เธอก็คือไปแรงเลยอันแบบสายแรงไปเลยอะไรแบบนี้
อืม
แต่ก็ พอมาทำเป็น mood นี้ก็ mix เพลงอ่ะสำหรับฉันที่ฟังเพลงอันนู้นมา mix เพลงถือว่าโอเคนะ ถ้าตัดถ้าสมมติตัด part dance break ออกไปนั้นแล้วก็มาขยับอี part หลังมาใส่กับ part ก่อนที่จะ dance break ก็ถือว่าเป็นเพลงที่โอเคเลยแล้วก็แบบฟังต่อได้เรื่อยๆเลยแล้วก็โชว์อ่ะดีฉันว่าคลิปโชว์มาค่อนข้างโอเคเหมือน feel แบบแผนการปล้นปล้นไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่หน้ากากนู่นนี่นั่นเพราะมันแปลว่าหน้ากากป้าแม่นั่น
อืม ใช่ใช่มันก็
ใช่ไหมเออใช่มันก็จับจุดได้ว่าเอาเรื่องแบบการปิดบังตัวเองเป็นโจรเป็นอะไรแบบนี้แล้วก็มีมายากลมายาอะไรอยู่เออใช่แต่ก็แอบรู้สึกว่าเบาเบาอยู่ใช่แบบไปกลางโชว์ใช่แบบมีอะไรให้ว้าวไหมอะไรแบบนี้แต่ก็ยังถือว่าเบาเออในในส่วนของพี่สาวเบรฟเธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันว่ามันก็แอบงงนะ
ใช่ไหม
เหมือนถ้าฉันน่ะพูดในมุม performance ที่ฉันตอนนั้นที่พี่อึนจีโดนลากเข้าไปอันนั้นเข้าไปทำไมแล้วก็ตรง
อ่า อ่า get get get
dance break อะกล้องแบบทำอะไรไม่ซูมดูไม่รู้เรื่องเลยว่าตรงนั้นเขาทำอะไรนะ
อืมอืมอืมใช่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 เออ เออกล้องแปลกๆหลายรอบแล้วจริงๆอืมในส่วนนี้
หรือว่าเขาตั้งใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้ดูมุมกว้าง
แต่ว่าฉันนึกว่าจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเลยแบบเพราะว่า pan ไกลไกลนานมากถอดแค่สูทเฉยๆเบิร์ดเหมือนถอดแค่เสื้อออกเฉยๆนั้น
เออ พอเข้าไปก็ไม่มี อือหือ
ก็เลยแบบรู้สึกว่าอ้าวแค่ถอดแค่ถอดเสื้อ
<laughs> มันไม่มีอะไร
อ้าวน้อยอะไรอะถอดเสื้อเฉยๆเปล่า <laughs> ก็เลยแบบอ้าวอะไรแบบนี้เออแต่สำหรับฉันนั่นไอ้รู้สึกว่ายังเบาแต่ว่าคนชอบหลายคนก็ก็ดีใจแต่สำหรับฉันนั่น
อืม
ยังเบาอยู่ของพี่สาวก้าอาจจะต้องดูสองสามรอบอืมอาจจะไม่ได้ impact ขนาดนั้นในโชว์เนาะ
อืม
เออใช่อ่ะก็จบไปแล้วกับการ reaction Queendom นะคะซึ่งก็อาจจะประทับใจใครไม่ประทับใจก็ขออภัยด้วยนะทีนี้ก็นี่เป็นในส่วนของความคิดเห็นของเราสองคนนะคะก็ไม่ได้มีการพาดพิงศิลปินแต่อย่างใดแบบมีแซวคุณแม่ไฮโอลินขำๆนิดนึงเพราะว่าเอ็นดูรักนางแหละก็เลยแบบเซลเพราะนางจริงๆนะคะก็ส่วนนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันว่าเชียร์ใครที่เห็นยังไงบ้างจัดอันดับมาได้เลยว่าโชว์ใครเป็นยังไงนะคะก็มาคุยกันเยอะๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe กับช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ I'm so bad แมวนั่นน่าจะใส่เสียงแมวลงไปเนาะแมวฉันเป็นแมวอุ้ยใส่เพลงนี้ไปดีกว่า
ไม่เอา
ถ้าฉันเป็นแมวโปรดของเธอสิเหงาอยู่ข้างเธอแบบเนี้ยเออเลิศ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 
Everybody.